สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ชาว YouTube ครับผมสวัสดีเช่นเคยครับ ตอนนี้ก็ เรามาชมบรรยากาศน้ำท่วมนะครับผม น้ำท่วมใน เขตอำเภอศรีขอรภูมิมันนี่เป็นเส้นทางบ้านมันศรีครับ บ้านมันศรี มา ไอ้บ้านตะกุยไปพันศรีครับผมวันนี้เราก็ มีน้ำท่วมทั้งสองฝั่งครับผมพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศยามเย็น ท่วมหนักมากครับปีนี้ครับ น้ำมา อันนี้เป็น พายุ หรือพายุอะไรนะ พายุ พายุโร โรยุบก นี่ครับ เยอะจริงๆครับผมเนี่ยท่วมนาข้าว ของพี่น้องหมดแล้วครับเนี่ย ฝนก็ตกทั้งวันครับนี่ตอนนี้ก็จะใกล้จะสี่โมงแล้วครับ เป็นวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด นี่คนก็หาปลาก็มากันเยอะ ตากฝนครับนี่ นี่น้ำท่วม นี่เราจะวิ่งไปศีขรภูมิ ไปตลาดครับ ดูบรรยากาศ ตอนนี้เข้าหมู่บ้านครับไม่มีไม่ค่อยมีน้ำครับนี่ มีน้ำเฉพาะไอ้ตรงที่ ต่ำๆนะครับผม ท่วม ฝนตกกระหน่ำเลยครับในงานโอ้ครับ ฝนตกตั้งแต่ตั้งแต่เช้าครับ พายุ น่าจะสองวันนะครับเนี่ย พายุลูกใหญ่ครับผม นี่เราก็เข้าถนน สองเลน ขับขี่ปลอดภัยทุกคนนะครับผมฝนตกวันนี้ครับ การขับขี่จราจรพาหนะครับผม ในการขับขี่พาหนะ ฝนตกทั้งวันเพราะว่าเขตแถวสำโรงทาบนะครับผม แถว ไอราศี เบอร์ปูนทอง ถนนขาด ไม่รู้ว่าซ่อมเสร็จหรือยังไม่รู้ครับ ฝนตกทั่วพื้นที่ครับนี่ ในเขต ทางภาคอีสานครับผม บรรยากาศดีมากเลยครับนี่โอ้บรรยากาศสุดยอดดีเลย เส้นนี้ก็มีท่วมตรงที่เขา ตลาดนัดโคกระบือครับอยู่ด้านหน้าครับ ใกล้จะถึงปั๊มพีทีครับอยู่ซ้ายมือ น้ำท่วมเอ่อทาง น้ำ ระบายไม่ทันครับเห็นว่าจะมี ทีมงาน ทีมงานแมคโครครับมา มาขุดเจาะหรือว่ามา เปิดทางน้ำให้ครับผม ดีมันท่วมหนักครับ ติดสายติดเสาไฟด้วยครับนี่ นี่ครับอยู่ซ้ายมือ นี่ครับผมอยู่ซ้ายมือครับท่วมหนักมากครับ นี่ นี่ครับตรงนี้ครับท่วมหนัก ไม่มีทางระบายน้ำมันน้อยครับตรงนี้ท่อท่อเล็ก ระบายไม่ทันครับ ก็จะมีทีมงาน เดี๋ยวรอติดตามชม นี่ครับ โอ้ หนึ่งศีขรภูมิครับ นี่เป็นซ้ายมือของ มาริเออร์ครับผมนี่ น้ำท่วม หลายซอยครับไปไม่ได้ครับ ตรงนี้มัน น้ำระบายไม่ทันเลยท่วมถนนครับ อยู่ซ้ายมือ ก็ค่อยขับไปเรื่อยๆครับเนี่ย ถ้าถ้าตกหนักในวันนี้ก็ท่วมถนนแน่นอนครับ เราก็ค่อยๆไปเรื่อยๆครับนี่ดู โอ้เมื่อเช้ายังยังไม่เยอะขนาดนี้ขนาดนี้ครับผมเมื่อเช้า อุ้ย น้ำมาน้ำมาเยอะครับนี่ เจอพายุด้วย ค่อยๆไปครับ เปิดไฟฉุกเฉินหน่อย โอ้ท่วมหนักแท้พี่น้อง โอ้ น่าจะถึงเม็ดครับนี่ครั้งนี้ ใครขับ รถต้องระวังด้วยครับผมเส้นสีขอไป สำโรงทาบครับผม นี่ เป็นวันที่ยี่สิบเจ็ด เราจะเข้า ได้ไหมครับนี่ โอ้ขออภัยครับ เป็นวันที่ยี่สิบแปดครับผม ค่อยๆไปครับนี่ กรมทางหลวงมา กั้นมาเรื่อยๆครับผมตอนนี้ กั้นน้ำนะครับ ท่วมจัดพี่น้องโอ้เข้าร้านทวีกิจ ดู โอ้ ต้องขับเบาๆครับนี่ เทศบาลศีขรภูมิ ฝนตกแต่เช้าครับไม่ท่วมได้ไงครับผม ใครขับขี่รถก็ระมัดระวังด้วยนะครับผม ทุกๆท่านนะครับ เอฟ ซี ไม่ว่าจะ จังหวัดไหนครับ ขับรถระวังด้วยความปรารถนาดีครับผม อ๋อเราก็มาเจอน้ำนะครับ โอ้ยท่วมร้อยงานนี้ ทาง ไปปราสาท ไปได้ปะนี่ โอ้ ท่วมจัด เปลี่ยนเส้นทางวิ่งแน่นอนครับงานนี้ดูครับรถ รถเก๋ง โอ้ น้ำท่วมร้านแล้ว ท่วมแล้วท่วมแล้ว ท่วมแล้ว ท่วมแล้ว โอ้ตุก ตะกร้าลอยมาจากไหนเนี่ย ค่อยๆไปครับ เดี๋ยวน้ำเข้าเครื่อง ไปเส้นไหนก็ท่วมมาครับ นี่ ตรงแต่เช้าครับ ถ้าคืนนี้อีกไม่เหลือครับ โอ้น่าจะท่วมถึงปราสาทแล้วนี่ ดูแล้ว โอ้เป็นครั้งแรกนะครับนี่สิบกว่าปีครับผมนี่ เตรียมเรือ เตรียมเรือไว้ให้ดีครับผม โอ้ ท่วมท่วมถนนหมดเลยพี่น้องดูดิ โอ้ ตกมาคืนนี้อีกครับเรียบร้อย โรงเรียนจีน สวัสดี เอฟ ซี ครับแฟนเพจชาว YouTube ตามอดั้มซิ่งครับผม ก็ นี่ครับ ไม่ได้ไปถ่ายคลิปแล้วก็ฝน ตกพายุเข้าแล้วก็เนี่ยถ่ายน้ำท่วมให้ดูครับผม เอา ตอนนี้ เอาครับผม ก็ไว้ เจอกันคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ก็ สวัสดีครับ